สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแมวเหมียวจ้า พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาแป๊บๆกับคอมเมนต์นี้เลยจ้า น่าจะจริงค่ะ มีญาติไปแต่งงานอยู่ต่างประเทศเคยกลับมาพักบ้านช่วงนึง แล้วก็บินกลับมันคง มันบอกคงไม่กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเบื่อรำคาญญาติพี่น้อง วุ่นวายแต่เรื่องเงิน อ่ะ พี่น้อง เอาง่ายๆ ยังบ่ทันได้ไปฮอดญาติพี่น้องนะ เริ่มตั้งแต่ค่าใช้จ่ายตั้งแต่ส่วนตัวครอบครัวนะ เริ่มแต่ค่าตั๋วก็จ่ายแล้ว อืม มีจักคน เดี๋ยวนี้ค่าตั๋วแพง เออ แล้วก็ค่าเดินทางไปสนามบินอีก อ่า หรือจะเอารถไปจอดไว้พุ้นก็ต้องจ่ายค่าจอดรถเนี่ย เออ ไปเมืองไทยแล้ว ก็ต้องเสียค่าเดินทางไปบ้าน ค่าเครื่องหรือค่ารถ อ่า บัสก็ดีเนาะ อันนี้ อันนี้คร่าวๆนะ หรือบางคนจะไปเที่ยวจั่งซี้ เขาก็ต้องมีการจองโรงแรม อ่า ค่ากินอยู่ ค่าอยากนะ แล้วก็บัดนี้ กลับบ้านบัดนี้ อืม กลับบ้านก็ไปเจอญาติ ไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำญาติ อ่า สามคาบ ญาติมาตุ้มมาโฮม สามคาบ อืม ยังบ่หนำ พาไปเที่ยว มีหนี้ก็มายืมไปใช้หนี้จักหน่อย ไปดัดตัดหนี้จักหน่อย เออ งวดรถเดือนนี้บ่มี เอาจักหน่อยน่ะ เออ โน่นนั่นนี่จิปาถะ จ่ายทั้งนั้น พี่น้อง จ่ายทั้งนั้น ลำพังครอบครัวกับของรายจ่ายก็บ่แฮงแล้วไปฮอลิเดย์พี่น้อง ค่าตั๋ว ค่าเตอ ค่ากิน ค่าอยาก อ่ะ นี่ล่ะ ยังบ่รวมญาติพี่น้อง ยังบ่รวมค่ากินค่าอยากญาติพี่น้อง อ่ะ มีอ้ายมีเอื้อย สองคนสามคนก็ว่าไป ลูกหลานยังบ่ทันได้นับเนี่ย เออ ลุงป้าน้าอายังบ่ทันได้นับลูกหลานเพิ่นพร้อม จักคนพี่น้อง มาโฮมกันอยู่หม้องเดียว พ้อกันเลี้ยงข้าวคาบสองคาบก็โอเคอยู่ อันนี้ก็กับข้าวกับน้ำสามเวลา ตอนเย็นหมูกระทะอีก อันนี้ยกตัวอย่างนะ บางครอบครัวก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ บางครอบครัวก็ไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้ยกตัวอย่างบางครอบครัว แมวเหมียวเอามาเว้าสู่ฟัง เออ ครอบครัวไหนไม่เป็นแบบนี้ก็ดีไป นี่ล่ะ มันเลยเฮ็ดให้คนที่เขาเดินทางที่สิไปพักผ่อน โอเคล่ะ ใจเฮาก็คิดถึงญาติสีพี่น้อง อยากไปตุ้มไปโฮม ไปกินข้าว ไปกินปลาร่วมกันจักคาบสองคาบ อืม บ่ได้หมายความว่า บางคน เออ อันนี้ยกตัวอย่างเลย บางคนเตรียมเงินไปฮอลิเดย์กับลูกกับเต้า เห็นมาแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งนึกได้ เตรียมเงินไปฮอลิเดย์กับลูกกับเต้ากับผัว กะว่าสิไปแวะบ้านจักมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อจั่งซี้ อยู่กับพ่อกับแม่ พาพ่อแม่ไปกินข้าวกินน้ำ เออ อยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ลงไปบ้านอาทิตย์เดียวเงินเบิด เงินสิไปเที่ยวเบิดค่ะพี่น้อง เออ เพราะหยัง เพราะญาติ เออ บัดนี้เป็นใด เถียงกันกับผัว ทะเลาะกันกับผัวพี่น้อง บัดนี้เจ้าสิเลือกหยัง อุ้ย ท้องแมวเหมียวฮ้อง อ่า เจ้าสิเลือกหยังบัดนี้ ระหว่างเลือกผัวหรือเลือกเอาญาติ ผัวก็ยังได้อยู่นำกัน ได้หาเลี้ยงหาเกียกัน ญาติ เอาพักไว้ก่อนได้ จั่งใดก็เป็นญาติเฮา ตัดกันบ่ขาดคือเก่า จั่งใดก็เป็นพ่อเป็นแม่ เขาก็เลยเลือกผัวก่อน บ่แม่นว่า เออ กูบ่มีผัวกูสิได้กินหยัง มันบ่แม่น คือเขาต้องเลือกครอบครัวของเขาด้วย เออ เจ้าสิเอาหยัง สิเลิกกับผัวบ่ ก็ปาลูกถิ่มบ่ เออ มาอยู่กับญาติ มาอยู่บ้าน ผัวว่า เออ ถ้าเป็นจั่งซี้ก็เลือกเอาญาติเธอซะ เธอสิเลือกเอาญาติ หรือจะเอาเลือกเอาครอบครัวเขา ผัวก็ต้องมีคำพูดหน่อยแหละ เออ บัดนี้สิเลือกหยังล่ะ ก็ต้องเลือกผัวกับลูก อืม ถ้าบ่มีเงินเจ้าอยู่กับญาติเจ้าได้บ่ บ่ได้ ไปยืมเขาคืนได้บ่ ไปขอเขาคืนได้บ่ บ่ได้ เออ นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เบิดคำสิเว้า